สวัสดีค่ะป้าจำลอง
สวัสดีค่ะ
เป็นจังไดเนาะมื้อนี้มีผลิตภัณฑ์สินค้าอะไรมานำเสนอป้า
มีผลิตภัณฑ์คือเกาสบู่หน้าขาว
เป็นจังไดป้าใช้เบิ่งดู
สบู่หน้าขาวนี่ค่ะ แต่ว่ามีโปรโมชั่นมาใหม่
โอ้ คือคือว่าจังไดโปรโมชั่นน่ะ
คือ คือว่าจังซี่ นี่
อ๋อ
ทายเลย
สบู่วัสดะนะคะ วัสดะที่ป้าจำลองเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ
สบู่
โปรโมชั่นต้อนรับปีใหม่หนึ่งก้อนหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท
ค่ะ
ค่าส่งห้าสิบบาท สองก้อนสามร้อยห้าสิบบาท ส่งฟรีนะคะชำระปลายทางไม่บวกเพิ่ม มีสิทธิ์ลุ้นทองคำทุกการสั่งซื้อ หมดเขตรับรายชื่อ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะ สั่งได้ด่วนๆนะคะที่ add ไลน์นะคะ ศูนย์ เก้า สาม ห้า เจ็ด สาม สอง หก ศูนย์ สาม นะคะ
ลุ้นทองนะคะ
ลุ้นทองนะคะ เป็นนี่แม่ เป็นแหวนทองคำ
อืม
แบบสนุกสนุกขำๆเนาะแบบว่าเอาแบบของขวัญปีใหม่เนาะแม่เนาะ
ค่ะต้อนรับปีใหม่ค่ะ
อ่ะแม่เชิญชวนเร็ว เอามาดูสิ
เชิญชวน เอฟ ซี ทุกท่านของยายจำลอง มาลุ้นทองแล้วถ้าอ่า <coughs> ลุ้นทอง เงื่อนไขการรับรางวัลเป็นไปตามที่กำหนด รางวัลที่หนึ่งทองคำทองคำแหวน แหวนทองคำเนาะ
เป็นแหวนเนาะแม่เนาะ
เป็นแหวนทองคำ
จ้า
รางวัลที่สองสบู่ครีมกันแดดนะคะ รางวัลที่สามสบู่
มีสบู่แล้วก็มีครีมกันแดด
มีครีมกันแดดเหมือนเดิม รางวัลที่สี่ก็ครีมกันแดดกับสบู่เหมือนเดิมเนี่ย
ใช้เบิ่งเด้ออ๋อ รางวัลที่สองถึงรางวัลที่ห้านะคะ เป็นสบู่แล้วก็ครีมกันแดดนะคะ นี่ค่ะใครสนใจก็สั่งซื้อได้เด้อค่ะ จากสบู่วัสดะเพิ่นนะคะ นี่ค่ะ
add ไลน์
ศูนย์เก้า สาม ห้า เจ็ด สาม สอง หก ศูนย์ สาม add ไลน์ไปได้เลยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
ค่ะ
สบู่แม่
สบู่ค่ะ
จะเป็นก้อนดำๆข้างในนะคะกลิ่นหอมคือไข่มุกดำนะคะ
ค่ะ
อย่าลืมอุดหนุนแม่จำลองหน่อยเด้อจ้ะ
อุดหนุนอันสินค้าต้อนรับปีใหม่ แต่ก็กินเหมือนเดิมหน้าขาวหน้าเด้งเหมือนเดิมบ่ได้ไปหน้าดำดอกงวดนี้แหละแล้วก็ครีมเพิ่มครีมกันแดดที่เขาจับรางวัลกันเด้อ
ค่ะขอบคุณหลายๆเนาะค่ะแม่สำหรับคลิปนี้นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะช่วยกันอุดหนุนหน่อยเด้อจ้ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ